ครับ ผมบีหรือบีม พบกันอีกแล้วไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพราะผมขี้เกียจอัด ก็คุณจะเห็นผมเปิดอย่างนี้ทุกๆคลิปแล้วนะฮะ แหลกจังวะ คุณจะเห็นผมเปิดแบบนี้ทุกๆคลิปเลยเพราะว่า ผมขี้เกียจไปเปิดหน้าโทรศัพท์แล้วอ่ะ ก็งั้นไปกันเลย อ้าวหายไป คุณจะไม่กดไลค์กดติดตามกด subscribe แน่นอนถึงมันไม่ไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วย ก่อนที่ผมจะไปฆ่าคุณที่บ้าน ก็ตามที่ผมบอกไปว่าผมจะอัดคลิปเปิดอย่างนั้นตลอดเวลานะฮะ ทำไมหน้าจอมันลายแล้วมันเป็นสีส้มวะเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นเป็นภาพปกตินะแต่ผมเป็นภาพแบบว่า ส้มๆแล้วมันลายๆอ่ะคุณ วันนี้ผมจะมาปีนเขากันนะฮะ ฮึบ ฮึบ โอเคสถิติสูงสุดคือเจ็ดร้อยเมตรของผมนะ เนี่ยเจ็ดร้อยเมตร นิดเดียว เจ็ดร้อยหกเมตรผมจะทำให้มันดีกว่านี้ ผมจะทำให้ไปถึงร้อยเมตรให้ได้เป้าหมาย ทำไมอัดคลิปแล้วมันมีแรงวะ <laughs> โอ้ขี้เกียจอัดคลิปมากเลยนะทุกคน ช่วงนี้ผมเพิ่งผ่านการสอบมา โอ้หน้าจอหายส้มแล้ว โอ้กลับมาลายส้มอีกแล้ว ภาพภาพน่าจะเคลื่อนไหวไม่เกินไป แต่ก็ยังเห็นสีส้มไม่ก็สีแดงชัดกว่าปกติครับ นะทุกคน มาแล้ว เอาล่ะ ยี่สิบ เมตรละ ฮึบ อันนี้ผมกำลังดู YouTube อยู่นะฮะ อ่า ถ้ามาติดลิข สิทธิ์เรียบร้อยนะฮะ ติดเหลืองนะบอกไว้ก่อนลิขสิทธิ์อะ ติดลิขสิทธิ์ผมไม่ได้รายได้นะ อย่าบอกนะโฆษณา ฮ่าเอออันนี้ผมเคยเล่นละช่างเถอะ เออตามต้นนะผมผมจะไปถึงด่านสองให้ได้ ภายในไม่กี่นาที นะฮะ จะไม่เยอะมากนะผมอาจจะตัดออกบางช่วงด้วยแต่น่าจะไม่ตัดหรอกมั้ง โอเคแล้ววันนี้เรามาปีนผาชิวๆเฉยๆก็เลยไม่ได้ตัดอะไรมาก เราจะขึ้นไปนะ เรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึงเจ็ดร้อยหกเมตร มันจะมีอีกด่านหนึ่งนะฮะ ถ้าถึงเจ็ดร้อยหกเมตรมันจะมืดมากๆผมจะไม่เพิ่มแสงสว่างอะไรด้วย มันจะเห็นเลยมันจะแต่จอผมส้ม คู่หนึ่ง Jesus ผมจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ที่เห็นเสียงผมเงียบไปเพราะว่าผมเมมนะครับ อันนี้ผมมาอัดทีหลังนะฮะ เสียงเพลงมันดังเกิน <laughs> แล้วผมเงียบผมเม้มนะ เพราะว่าถ้าผมกดไว้ตอนนั้นน่าจะผมกลับมาเป็นปกติ เกมที่ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะฮะ น่าจะนานแค่ไหนแล้วนะ น่าจะผมกลับมาเป็นปกติแล้วแต่นี้ผมว่าอยู่มันจะเป็นสี จริงๆแล้วผมก็ ว่าจะให้ดูตอนผมฝึกนะแต่ มันเป็นแค่พวกปากที่เอาไว้เริ่มต้น แล้วก็วงสุดท้าย ก็ง่ายมากเลย เม้มอย่างเม้ม เล่นสักสิบนาทีก็พอมั้งแล้วค่อยเปลี่ยนเกมตอนหน้าดีกว่าผมว่าไป เล่นเกมอื่นไม่ดีกว่าเพราะผมว่าเล่นเกมนี้แหละ ผมจะรีบปีนขึ้นไปให้ไวที่สุดแล้วกันนะไม่งั้นสิบนาทีก็ไม่เอา เล่นสักชั่วโมงหนึ่งแล้วค่อยไปตัดเขียนสิบนาทีไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ผมคงน่าจะเหนื่อยแย่เลยอะ ช่วงปิดเทอมนะฮะ ปิดแค่เดือนเดียวไม่รู้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือมันเพลงดังเกินไปหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวว่าผมจะไปเบาเสียงไอ้นี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวเผื่อเผื่อเพลงมันติดลิขสิทธิ์หรืออะไร หรืออะไรอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมพูดดังๆไว้ก่อนดีกว่าวะ อืม
ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่ามือถือขนาด สอง กิกะไบต์จะเล่นเกม Battle Royale ที่สนุกขนาดนี้ได้
นี่ฮะทุกคนนะฮะ เหงาหูเลยฮะ ได้ยินเสียงเออเหงาหูเลย กล้าไม่กล้าปล่อย emote มีคนจับเลยทุกคน แล้วผมมาริมขวาสุด ไอ้ริมซ้ายสุด โอ้ ทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ไหม ตัดละ ก็เลยต้องการตัดต่ออีกเลยอย่าลืมไปติดตามพี่โคลอสด้วย เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำมันเอง นะฮะ คอลอส พี พี เอ็ม นะฮะ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำมากๆเลยคอลอส พี พี เอ็ม เนี่ย เป็นคน ที่ เป็นแรงบันดาลใจของผม สุดๆเลยแหละ จนผมได้ทำช่องนี้มานั่นเอง เออ เป็นไปเป็นมาผมก็ว่าจะบอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วแต่ ผมอัดไปหลายเทคก็ลืมอ่ะ คือฟุตมันเสียหลายรอบมากนะก็เลย เฮ้ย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 จะแต่แต่ตูดตั้งแต่ผมปิดแรกไม่ได้นะ โอเค ขอไปดีกว่า อันไหนดีนะเกมไหนดีเกมบอกรูเหรอ ไม่ได้หรอก ก็ไม่ให้อะไม่ชอบ ประมาณนี้นะฮะไอ แล้วก็แอปสองตัวนี้ที่ผมบอกไปว่าผมใช้อันนี้ อ่ะ อันนี้กัน ไม่ได้นี่อันนี้มันเป็นสองเดี๋ยวผมเล่นสักด่านนี้ก็ได้ ด่านที่ยังไม่ผ่านด้วย เขาด่าสักหน่อยเถอะไอ้ นี่ ฮะมีอะไรมีเยอะเต็มไปหมดเลย เออ ฮะจะให้โหวตให้ได้ใช่ไหมไอ้ ผมทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง อืมโอเค ทุกคนเราจะไม่เห็นตัวผมผมตกไปแล้วโอ้ตาย จะได้ดู <laughs> อืม โอเค ตามของจริงนะคะทุกคนอ่ะไป ไม่ต้องสงสัยนะทำไมมันเห็นเลขศูนย์ศูนย์ ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมไม่ได้ศูนย์ศูนย์ผมกดผิด เอ๊ะตอนแรกว่าจะกดหยุด นะ ไปละ ไอ้พวกคนไม่ติดตาม หรือติดตามแล้ว บายบายทุกคน ไอ้พวก